พี่น้องครับ มื้อนี้เฮามาทำความรู้จักกับ อาหาร อีสานบ้านเฮา อีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาหารที่ขาดบ่ได้ นั่นคือหยังวะติ นั่นก็คือ แจ่วบองหรือว่าปลาแดกบอง หรือว่าบองปลาแดกครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็คือหอมแดงครับซอยไว้แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดซอยไว้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นผงชูรส พริกผงครับ ส่วนปลาแดกอยู่พี่พี่น้องครับปิดไว้เดี๋ยวแมงวันมันสิตอม อันนี้คือปลาแดกปลาขาวครับ แม่บ้านเพิ่นซื้อมื้อวานนี่ครับโลละห้าสิบบาท อันนี้ก็เอาออกมาฟักเกือบโลพุ่นละ <laughs> มันหนักน้ำน้ำพี่น้องครับ อันนี้เขาเอาปลาขาวครับพี่น้องครับเอาปลาขาว มาบองปลาแดกมื้อนี้ แต่ว่า เอาล้างน้ำสะอาดก่อนครับพี่น้องครับล้างเอาความเค็มมันออกครับ มันสิเค็มหลายนะครับ ส่วนตะไคร้ก็ล้างแล้วมาซอยครับ ใบมะกรูดก็เอาใบมะกรูดสีแก่ๆหน่อยพี่น้องครับ แต่ว่าใส่หลายมันสีเฮ็ดให้ขิว ล้างน้ำมาซอย ส่วนหอมก็ล้างน้ำอย่างดีครับ เอามาซอยพี่น้องครับ การบองปลาแดกครับ มันก็ มีหลายสูตรหลายอย่างครับ แล้วแต่ สูตรไผสูตรมัน แต่สูตรที่อาจารย์คมสิบองมื้อนี้ครับ เป็นสูตรโบราณโบราณครับตั้งแต่ สมัยพ่อแม่เพิ่นบองสู่กิน นะครับ หัวใจก็คือ ตะไคร้ครับพี่น้อง ตะไคร้หรือว่าหัวสิงไคร้ครับ แล้วใบมะกรูดถึงหน่อย แล้วก็หอมแดง เป็นหยังคือเลือกใส่หอมแดงวะติกะเพราะว่า หอมแดงครับพี่น้อง มันสิสามารถ เก็บไว้ได้โดนครับเอาง่ายซับบองแล้วเขากะเอาใส่ปุกไว้ยัดไว้ตู้เย็นครับ ถ้าเกิดว่าเอาหอมสดมาใส่มันสิ บูดไว้นะครับ ขันบอกไปแล้วครับหน้านี้มีบักม่วงยำใส่แห้งแต่แสบครับยำใส่ตำใส่กันพร้อมแต่ว่า บ่ใส่ครับเพราะว่ามันสิเก็บปลาแดกบองไว้บ่บ่ได้โดนพี่น้อง เดี๋ยวอาจารย์คมกะสิเอาลงครกได้บัดที่นี่ เอาลงครก ตำใส่บักพริกครับตำใส่ผงชูรสตำใส่หอมแดง แล้วกะ ตะไคร้ ใบมะกรูดครับพี่น้อง ถามมากินบองปลาแดกน้ำกันเด้อพี่น้องครับอืมเอา ถ้าผู้ใดว่ามากินกระจำสูตรนี่อาจารย์คมไปเฮ็ดไปบองกันแล้วกัน รับรองว่าแซ่บ ถูกใจ รสเด็ดจริงๆ หนึ่งนาทีผ่านไปครับพี่น้อง อาจารย์คมนำเอา ปลาแดก ดิบที่ฟักแล้วนะครับพร้อมกับใบผักกูด ผงชูรสหอมแดง แล้วกะ พริกผง ตะไคร้ซอยครับโขลกใส่กัน เป็นว่าสับเสร็จเรียบร้อยครับนี่คือ บองปลาแดกสูตรโบราณครับพี่น้องครับ มาเด้อผู้ใดอยากกินบองปลาแดกน้ำอาจารย์คมมาที่นี่ มากินน้ำกันครับ อันนี้กะเดี๋ยวกะ สิหาปุก มาใส่ไว้ครับ ตักออกมากินเทละน้อยเอา มันสิบูด เอากระปุกใส่ไว้ยัดใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องครับ นี่คืออาหารของอีสานบ้านเฮาที่ขาดบ่ได้ครับ ปลาแดกบองหรือว่า แจ่วบอง พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนกับความเจ็บยาสลายความไข่ยาสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน ไปแล้วครับอาทิตย์นี้ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับพี่น้องตอนนี้ เสียง ฟ้าฮ้องขึ้นมาอีกแล้วสงสัยฝนสิตกอีกครับ